ค่ะอาจารย์ค่ะ5กุนซือตอนนี้ตั้งมาแล้วเมื่อวานประชุมนัดแรกมอบหมายตามความถนัดของแต่ละท่านในมุมมองของนักวิชาการมองว่าณวันนี้เนี่ย5ที่ปรึกษาจะมามีบทบาทสำคัญมากน้อยขนาดไหนกับการกำกับนโยบายของรัฐบาลได้อะค่ะ
ที่ปรึกษานะครับมีขอบเขตหน้าที่ จำกัดมาก นะครับถ้าเราดูในเชิงระบบเขาเรียกเป็น input นะครับ process ในการตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องของนายกเรื่องของรัฐบาล และทีนี้ input เนี่ยมันไม่ใช่มาจากที่ปรึกษาเท่านั้นเอง input ก็มาจากหลายๆเรื่องอันนี้เป็นอันแรกเพราะฉะนั้นในตรงนี้แม้ว่าแต่ละคนจะมีความชำนาญมีประสบการณ์ดีนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าการที่จะเอามาเป็น input นั้นแล้วออกมาเป็นเขาเรียกว่า output นะครับก็คือการตัดสินใจเนี่ยนะมันเป็นเรื่องจำกัดแล้วก็อย่างหนึ่ง output เนี่ยต้องมี outcome ดีด้วยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งการข้อ2โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าการบริหารเนี่ยยากมากนะครับทุกประเทศเลยไม่ใช่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นการท้าทายต่างๆเหล่านี้มันเป็นการท้าทายที่อันนั้นที่บอกได้เลยการที่จะเรียกว่าอะไรครับในการตัดสินใจเนี่ยรัฐบาลทำยากมากนะครับเพื่อที่จะให้ตัดสินดูเรื่องของ
ค่ะ
ตัวดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลทำตั้งแต่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยเนื่องจากเหตุผลทางด้านกฎหมายด้านต่างเพราะนี่คือข้อจำกัดอันที่2ครับข้อจำกัดอันที่3ก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในเพราะว่าการเสนออันนี้มันจะต้องมีคนได้เสียได้และเสียนะครับในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องสังเกตดูเรื่องดิจิทัลก็มีคนไม่เห็นด้วยมีคนเห็นด้วยเพราะในกรณีนี้หน้าที่ของที่ปรึกษานะฮะมันก็อยู่ในขอบเขตต้องเห็นใจอยู่ในขอบเขตจำกัดแต่การที่มีเนี่ยดีแล้วเพราะว่าในกรณีนี้ก็ทำให้เราเนี่ยได้ input คือไม่ใช่มาจากการได้ input จากคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์มีอะไรต่างอันนี้ก็เป็นส่วนที่ดีส่วนจะตัดสินใจออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับอีกอันหนึ่งการตัดสินใจเนี่ยนะฮะสมมติตัวอย่างว่าที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยยากมากครับอาจารย์ไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เรา impossible เพราะว่าบทบาทของที่ปรึกษานั้นเป็นบทบาทที่ไม่ใช่ตัดสินใจและคุณตัดสินใจแค่จะเปลี่ยนแปลงประเทศก็ยากมากครับผมยกตัวอย่างหนึ่งเลย
ค่ะ
ถามว่าคุณกล้าเปลี่ยนไหมครับมีการเขาเรียกว่าปฏิรูปการศึกษาปฏิวัติการศึกษาประวัติอันหนึ่งใหม่เลยเพราะว่าของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้แค่นี้นะครับทำเรียกว่ามาทุกยุคสมัยเลยจำเป็นต้องทำในกรณีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นค่อนข้างจะยากหรืออย่างที่เราพูดเรื่องการผูกขาดด้านต่างถามว่าที่ปรึกษาบอกโอเคเราจะแก้ปัญหาแต่ตอนนี้เอาเข้าจริงๆเราทำได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นต้องขอเรียนว่าสิ่งที่ตั้งเนี่ยอาจารย์เห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่ดีและแต่ละคนก็มีความชำนาญนะครับแต่ว่าผลที่เราจะคาดการณ์ว่าจะได้ออกมาเนี่ยก็คงจะยังเรียกว่าคาดการณ์อยู่ในขอบเขตที่ว่าทางด้านรัฐบาลจะรับได้มากมายขนาดไหนแล้วก็ข้อเสนอต่างๆเหล่านี้มัน realistic มันเป็นไปได้ขนาดไหนแล้วก็อันที่3 realistic จริงนะครับสามารถที่จะทำความพอใจให้กับกลุ่มต่างๆซึ่งมันมีความหลากหลายแนะนำกลุ่มหนึ่งอาจจะพอใจไม่พอใจต้องระวังที่ตรงนี้ครับ
ค่ะแสดงว่าดูแล้วมุมมองของรัฐบาลน่าจะสอดคล้องกับของอาจารย์นะคะเพราะว่าการมอบหมายทั้ง5ด้านเนี่ยจะมีด้านหนึ่งที่เป็นของอาจารย์ธงทองที่เข้ามาดูแลเรื่องของการปฏิรูประบบราชการน่าจะเป็นการสะท้อนถึงปัญหาที่ผ่านมาว่าจะทำยังไงให้ นโยบายที่วางกรอบไว้มันสามารถขับเคลื่อนออกมาได้กลายเป็นผลการทำงานแล้วก็นโยบายที่เดินหน้าได้จริงๆกับในส่วนของอาจารย์พงเทพที่จะมาดูด้านกฎหมายเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นโยบายที่กำลังจะออกมาเนี่ยมันส่งผลกระทบและต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆครั้งอาจารย์มองว่าการมอบหมายให้แต่ละด้านแต่ละคนโดยเฉพาะการปฏิรูประบบราชการและกฎหมายจะเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจได้ขนาดไหนอะคะ
มันก็มีส่วนที่ดี เราจะเห็นว่านโยบายอันหนึ่งที่ทำมาน่าก็เรียกกิโลติน
ค่ะ อืม
จนป่านนี้กิโลตินเราสังเกตดูนะทำแล้วนะฮะตั้งคณะกรรมการทำได้ในขอบเขตจำกัดมาก
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าทั้งที่ทุกคนเห็นด้วยว่าเราต้องมีกิโลตินในกฎหมายเพราะว่ากฎหมายมันล้าหลังอะไรต่างเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่อาจารย์ได้บอกว่ามีแค่แนะนำชี้เลยว่าตรงนี้ต้องแก้แต่ก็จะแก้จริงๆเนี่ยกระบวนการแก้เนี่ยต้องใช้เวลาสองการแก้นี้อาจจะไปขัดกับเรียกว่าอะไรครับขัดกับความเห็นหรือที่มันมีความแตกต่างสอดคล้องกันเอาแค่เรื่องนี้คุณบอกจะปฏิรูปรัฐธรรมนูญคุณเห็นไหมครับยังไม่ทันไรเลยเสียงที่เรียกว่าคัดค้านเหลือหนักออกมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าแต่มีดีตรงไหนเพราะถ้าเราไม่มีคนชำนาญเราก็จะไม่รู้ว่าจะชี้ทางตรงไหนเพราะที่ปรึกษาจะชี้ทางให้เราเห็นส่วนจะทำอะไรได้ขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับเรื่องของอะไรครับเรื่องของ
ค่ะ
นโยบายนั้นมาลงตัวถ้ามันสามารถชี้นโยบายที่มันบินโอเคเลยนโยบายนี้ประลองผ่านบินปั๊บรัฐบาลเห็นด้วยประชาชนส่วนใหญ่มันดูเอ๊ะมันใช้ได้อันนั้นโอเคแต่การที่จะหานโยบายแบบบินเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายแต่ก็มีเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ไม่มีครับ
ค่ะแล้วมุมมองของอาจารย์ต่ออาจารย์พันศักดิ์ล่ะคะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจแล้วน่าจะเห็นบทบาทการทำงานของอาจารย์พันศักดิ์มานานมากดูแล้วน่าจะเป็นบุคคลที่จะมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้ในรัฐบาลชุดเพื่อไทยไหมคะ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับนะฮะว่านายกรัฐมนตรีนะครับลอเรนซ์ วงซึ่งเก่งมาก เวลาที่เขามารับเป็นนายกเขาพูดเป็นคำแรกเลย
ค่ะ
ภารกิจอันยิ่งใหญ่เนี่ยเขารู้สึกลำบากมากจริงๆเพราะว่ากำลังบริหารในโลกที่มันเต็มไปด้วยปัญหาที่เรียก trouble world เพราะฉะนั้นอาจารย์พันศักดิ์นะอาจจะมีความชำนาญนะครับแต่แม้กระทั่งนายกเองเนี่ยถ้าขึ้นมายังมีความลำบากแค่นี้ก็คงจะมีข้อจำกัดที่บอกได้ชัดครับว่าเป็นยังไงขึ้นมาบ้างและเราคุณลองสังเกตดูในแง่นี้ก็พอแล้วครับโลกมันมีการจำกัดคุณดูในเรื่องของการรบกันระหว่างอะไรครับเรื่องของอิสราเอลกับทางด้านฮามาสเราจะเห็นได้ชัดนะข้อจำกัดนี้คุณดูบทบาทของทางด้านของอะไรของอิหร่านนี่ครับนะครับเรื่อง
ค่ะ
missing in action ความหมายที่อาจารย์ต้องการโยงให้เห็นว่าแม้กระทั่งคุณเป็นรัฐบาลเองการตัดสินใจในแต่ละเรื่องตอนนี้ทำไมมันถึงเป็นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในกรณีโลกที่เป็นภูมิรัฐศาสตร์การตัดสินใจลำบากเหลือเกินครับผมยกตัวอย่างง่ายๆบอกเราเป็นกลางพอเราเป็นกลางปั๊บโอ้โหนโยบายที่ดีมากเพราะในโลกที่มันขัดแย้งกันเราเป็นกลางดีมากแต่ถามว่าขณะที่เราเป็นกลางด้านหนึ่งนะฮะเราเป็นสมาชิกของอินโดแปซิฟิกซึ่งอยู่ข้างอเมริกาแต่ด้านหนึ่งเรากำลังสมัครสมาชิกเรื่องของบริกนะครับซึ่ง มองอเมริกามองแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้ซาอุดิอาระเบียนะฮะสมัครแล้วยังไม่ได้กล้าเข้าเลยเพียงแต่เข้าไปร่วมแต่ยังไม่ยอมถามว่าในการที่จะเสนอสมมติว่าการพันศักดิ์เสนอในกรณีนี้ถามเลยครับว่าในกรณีออกมาปั๊บเนี่ยนะครับว่าเราจะเป็นกลางเอาข้อจริงๆอเมริกาเขาจะมองว่าเราเป็นกลางหรือเปล่าซึ่งในกรณีสังเกตดูนะฮะการจะเสนอต่างๆยิ่งต่างประเทศเนี่ยยิ่งมันมีความซับซ้อนมากเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่
ค่ะ
แต่ผมต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่มีอาจารย์พันศักดิ์มาอะไรช่วยเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันช่วยชี้ให้เราเห็นว่าอะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำส่วนจะทำแล้วได้ผลขนาดไหนทำแล้วได้หรือเปล่าทำเสร็จแล้วได้ผลหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ
อาจารย์คะภายใต้กุนซือที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยอาจารย์มองว่าจะนำพานายกรัฐมนตรีไปถึงจนครบเทอมไหมคะอาจารย์
เพิ่มนี่คงจะไม่อยู่กับที่ปรึกษาแน่นอนครับแต่อาจารย์บอกว่าไม่มีที่ปรึกษานะมีความเป็นไปได้นะครับที่รัฐบาลชุดนี้จะไปอยู่ครบเทอมในที่อาจารย์ชาติพูดแต่ครบเทอมนี่ไม่ได้หมายความไม่มีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีอันนี้อธิบายได้ครับนะฮะเพราะว่าขณะนี้เราเห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับนะไม่เคยมีความสามารถไงแต่โอกาสที่ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับพูดเนี่ยจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดมากสองรัฐบาลชุดนี้นะครับ แม้ว่าจะมีความหลากหลายแต่มีความกลมกลืนกันดีมากสิ่งที่กลมกลืนมันอธิบายได้ไงครับว่าถ้ามีการยุบสภาเมื่อไหร่ประเทศ พรรคประชาชนจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นภายใต้ลักษณะแบบนี้พรรคต่างๆเหล่านี้ต่อให้มีความขัดแย้งยังไงคงจะต้องพยายามรักษาเอกภาพของตัวเองนะขัดแย้งแต่ต้องรักษาเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาว่าอาจจะเรียกว่า negative sum game คือถ้ายุบสภาเนี่ยลบกันทั้งนั้นเลยเพราะในกรณีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างจะสูงนะว่ายังไงคงจะกอดคอกันจนถึงขั้นหมด ช่วงหมดวาระครับนะครับแต่อันนี้ต้องไม่ลืมว่าในโลกแห่งความเป็นจริงมันมีบางครั้งเป็นอุบัติเหตุผมไม่รวมอุบัติเหตุอยู่ในนั้นนะครับแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วน่าจะอยู่ได้ครบเทอมครับเพียงแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอย่างที่
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอะไรคณะรัฐมนตรีอย่างที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ครับ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วนายกรัฐมนตรีน่าจะหายใจหายคอคล่องนะคะไหนๆก็ได้คุยกับอาจารย์แล้วเห็นการแจกเงินหมื่นไปแล้วประมาณ3วันทิศทางเป็นยังไงคะในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์มองว่าเงินหมื่นที่กลุ่มเปราะบางเริ่มได้รับไปมันเริ่มเห็นการหมุนเวียนการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วไอ้การที่รับหมื่นและที่หมื่นที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเปราะบางนะครับเป็นการหมุนเวียนดีเพราะว่าเขายังไงต้องใช้ทันทีเลยนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือว่า เราจะเห็นได้ข้อจำกัดของมันเนี่ยเดิมเลยเราตั้งไว้500,000ตอนนี้นะฮะรวมอันนี้145,000แล้วก็คงจะมีอันใหม่รอบหน้าปีหน้ารวมกันเนี่ยผมคิดว่าประมาณสัก400,000นะครับในกรณีก็หมายความว่ามันยังหมุนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าลักษณะการหมุนน่ะอาจจะ ถ้าเทียบกับอันก่อนเนี่ยอันก่อนจะหมุนได้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นการหมุนในลักษณะอะไรครับ
ค่ะ
500,000 แล้วกันเป็นลักษณะหมุนในลักษณะ6 เดือนแต่นี่มันหลังจากนี้แล้วนะใช้แต่รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะเป็นปีเพราะฉะนั้นการหมุนเนี่ยมันอาจจะเรียกว่า ช้าลงไปบ้างอันนี้ก็ต้องยอมรับกับไอ้หมุนเก่าเนี่ยมันมีการใช้ดิจิทัลนะครับรับเงินสดยังใช้ไม่ได้ต้องไปซื้อร้านที่ใช้ดิจิทัลร้านดิจิทัลเสร็จต้องไปซื้อร้านดิจิทัลต้องวนรอบ3ที่ใช้เงินสดตอนลักษณะนั้นจะเป็นการหมุนหลายรอบมากกว่าแต่อันนี้ก็มีการหมุนแต่ถือว่าเป็นการหมุนนะเพียงแต่ถ้าเทียบกับอันเก่าแล้วอาจจะหมุนช้าลงไปบ้างครับ
ค่ะ อืม ค่ะ และแบบนี้ถ้าเห็นสำหรับเฟส2เฟส3มุมมองของอาจารย์ว่าแจกแบบเดิมเป็นเงินหมื่นดีกว่าหรือพยายามเอาเข้าไปในระบบดิจิทัลเพื่อที่จะให้คนเฟส2เฟส3ที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางเนี่ยจ่ายดีกว่ากันคะอาจารย์
ถ้าเราพูดจริงๆครับในกรณีนี้เราคงจะเลยเวลาที่จะมาบอกอันไหนดีกว่าแล้วเพราะว่ารัฐบาลสถานการณ์เนี่ยนะครับกำหนดเลยครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็บอกว่าโอเคเท่าที่ทำอยู่ก็ดีสำหรับอะไรครับเงินสดมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าคนไม่มีดิจิทัลและอีกอย่างหนึ่งมันเอาไปใช้ไม่มีข้อจำกัดในด้านหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่สะดวกแต่อันหนึ่งที่รัฐบาลจะทำตรงนั้นนั่นเป็นน่าสนใจเพราะว่าเฟส2เฟส3เนี่ยจะเป็นเรื่องดิจิทัลเพราะว่ารัฐบาลไม่ใช่แจกเงินอย่างเดียวแต่ต้องการที่พัฒนาพื้นฐานทางดิจิทัลอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าไอ้เฟส2เฟส3ดิจิทัลที่พัฒนาขึ้นมาจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็ต้องมาดูเพราะว่ารัฐบาลใช้นโยบายนี้มีเป้าหมายไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มีเป้าหมายในการพัฒนาไอ้ตัวดิจิทัลเพียงแต่ว่าการดิจิทัลตอนนี้ก็เบาบางลงเพราะว่าลดไอ้ตัวอะไรครับไอ้ตัวจำนวนคนนะครับวิธีการลงแต่ว่ายังมีการดำเนินอยู่ก็ต้องมาดูว่าออกมาเป็นรูปธรรมยังไงครับ
ค่ะ ใช้ง่าย ค่ะเอาละค่ะวันนี้พูดคุยกับอาจารย์เท่านี้นะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ